สวัสดีครับวันนี้ผมโอชนะจนนะครับมาพบปะพูดคุยกับเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะครับอย่าง ทุกครั้งที่ผ่านมานะครับเวลาผมมาพบปะพูดคุยก็จะนำเอาวัตถุมงคลของหลวงปู่มาให้ชมเรื่อยๆนะครับ วันนี้ผมนำเอาเหรียญ ขนาดเล็กจิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ปลุกเสกในพิธีสองสำเร็จมาให้ชมนะครับ นั่นก็คือ เหนือดวงเล็ก นะครับ หนึ่งเหรียญนะครับแล้วก็ปกมะขามนะครับหรือว่าปกจ้อยเนี่ยหนึ่งเหรียญนะครับเป็นพระที่ปลุกเสกในพิธีดีมากๆนะครับและองค์นี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นบล็อกนิยม นะครับ พิธีปลุกเสกเนี่ย หลวงปู่นะครับจะปลุกเสกในฤกษ์พิธีเสาห้านะครับบูชาครู แล้วก็ยังตั้งชื่อว่าพิธีสองสำเร็จนะครับนั่นก็คือ ท่านบูชาครูของท่านอีกหนึ่งรูปนั่นก็คือสำเร็จลุนแห่งนครจำปาสักประเทศลาวนะครับซึ่งสำเร็จลุนเนี่ยก็ถือว่าเป็น นะครับบูรพาจารย์ ที่เก่งกาจด้านพุทธคมแล้วก็วิปัสสนาต่างๆมากมายนะครับแถมยังเป็นพระเหนือโลกด้วยนะครับซึ่งทางฝั่งประเทศลาวเนี่ยให้ความเคารพนับถือท่านมากนะครับถ้าเปรียบกับฝั่งไทยเนี่ยท่านเนี่ยก็จะเหมือน นะครับหลวงปู่สวงหรือว่าหลวงปู่เทพโลกอุดร นะครับ ซึ่งนะครับท่านเนี่ย บางตำนานนะครับบางเรื่องเล่านะครับว่ากันว่าท่านเนี่ยเคยนะครับเดินทางมาประลองวิชากับหลวงปู่สุข ที่วัดป่าคลองมะขามเฒ่าเลย นะครับซึ่งขณะที่ท่านมาตอนนั้นเนี่ยท่านยังเป็นพระหนุ่มนะครับ ซึ่งตอนนั้นขณะนั้นเนี่ยหลวงปู่สุขเนี่ยก็ค่อนข้างมีอายุแล้วนะครับ สำเร็จลุนเนี่ยถือว่าเป็นบูรพาจารย์นะครับที่ ทั้งคนไทยและก็คนลาวให้ความเคารพนับถือท่านมากแม้กระทั่งทหารฝรั่งเศสเนี่ยยังให้ความเคารพท่าน นะครับ เนื่องจากว่ามีเรื่องราวว่านะครับ ในขณะที่ ทหารฝรั่งเศสนะครับนำเรือรบนะ มายึดประเทศลาวนะครับ พอยึดได้แล้วเนี่ยได้นะครับเชิญให้นะครับ พระมหากษัตริย์และก็บรรดาราชวงศ์นะครับ เสด็จขึ้นไปบนเรือเพื่อชมความยิ่งใหญ่ของเรือรบฝรั่งเศสนะครับ เหมือนกับเป็นการขู่นะครับซึ่งตอนนั้นเนี่ยสำเร็จลุนเนี่ยท่านก็เคยถูกเชิญไปเหมือนกันนะครับว่ากันว่าในระหว่างที่ท่านนะครับก้าวเท้าข้างหนึ่งเนี่ยเหยียบนะครับแคมเรือรบของฝรั่งเศสนะครับเรือเนี่ยถึงกับโค้งไปโค้งมานะครับ จนทหารฝรั่งเศสเนี่ยนะครับถึงกับตกใจแล้วก็รีบขอขมาท่านแล้วก็ตั้งแต่นั้นมาเนี่ยก็ให้ความเคารพท่านเป็นอย่างมากนะครับ นี่คือเรื่องราวของสำเร็จลุนนะครับ อีกองค์เนี่ยเป็น ผ้าปกใบมะขามนะครับซึ่งปลุกเสกในพิธีเดียวกัน ด้านหลังเนี่ยเป็นยันเหนือดวงทั้งสองเหรียญนะครับแล้วก็ทุกเหรียญเนี่ยต่อโค้ดนะครับ บางท่านเนี่ยเห็นในรูปนะครับอาจจะนึกว่าเป็นเหรียญที่มีมีขนาดค่อนข้างเล็กนะครับแต่องค์จริงเนี่ยไม่เล็กนะครับ หากเทียบกับ เม็ดยาเลื่อนยศนะครับจะเห็นว่าขนาดเนี่ยใหญ่กว่ากันอย่างเห็นได้ชัดเลย นะครับ ขอแทรกด้วยนะครับว่า เรื่องราวของสำเร็จลุนนะครับ บางคนนะครับบางท่านนะครับทางฝั่งไทยของเราเนี่ยจะเรียกท่านว่าสมเด็จลุนแต่จริงๆเนี่ยไม่ใช่นะครับเพราะว่า ชื่อของท่านนะครับคำว่าสำเร็จเนี่ยเป็นชั้นยศนะครับของพระเถราจารย์ในฝั่งประเทศลาวนะครับซึ่ง เป็นชั้นยศในลำดับต้นๆนะครับหากเทียบกับเมืองไทยก็อาจจะเป็นพระครูหรือว่าพระสมุพระใบฎีกาแบบนี้นะครับซึ่งเป็นชั้นยศที่ไม่สูง นะครับซึ่ง ในการนะครับพิธีหดสงฆ์ นะครับแต่งตั้งสมณศักดิ์เนี่ยก็จะ แต่งตั้งนะครับใครที่เป็นสำเร็จเนี่ยก็คือคนที่สามารถท่องบทสวดนะครับท่องบทสวดต่างๆนะครับเจ็ดตำนานสิบสองตำนาน ได้นะครับแล้วก็เรียนปริยัติเรียนบาลีได้ในขั้นต้นนะครับจะได้รับพิธีหดสงฆ์เป็นขั้นสำเร็จนะครับซึ่งเป็นขั้นเริ่มต้นที่ถือว่าเป็นขั้นล่างๆยังไม่ใหญ่มากนะครับ ซึ่ง ในชั้นยศของประเทศลาวเนี่ยก็จะมีชั้นสำเร็จชั้นซาชั้นครูนะครับชั้นราชครูไปต่างไปเรื่อยๆนะครับจนถึงขั้นที่สิบหรือขั้นที่เก้าเนี่ยก็คือชั้นราชครูหลวงเนี่ยก็อาจจะเปรียบเหมือนกับพระสังฆราชของเรานั่นเอง นะครับ ซึ่งหากเป็นทางฝั่งเมืองไทยนะครับ นะครับ จะพ้องกันนะครับคำว่าสำเร็จนะครับถ้าเป็นเมืองไทยเนี่ยจะพ้องกับคำว่าสมเด็จนะครับจริงๆเนี่ยคำว่าสมเด็จก็เป็นชั้นยศอีกชั้นยศหนึ่งนะครับของพระเถราจารย์ในฝั่งประเทศไทย แต่ชั้นยศสมเด็จเนี่ยจะเป็นชั้นยศที่ค่อนข้างสูงนะครับสูงมากจนรองจาก สมเด็จพระสังฆราชเพียงองค์เดียวเท่านั้นนะครับซึ่งชั้นสมเด็จเนี่ยจะมีทั้งหมดนะครับ แปดตำแหน่งโดยมาจาก มหานิกายสี่องค์แล้วก็ธรรมยุทธ์ในสี่องค์นะครับซึ่งถือว่าคือชั้น สูงสุดนะครับรองจากรองแค่สมเด็จพระสังฆราชอย่างเดียวเท่านั้น นะครับ นะครับให้ชมนะครับเหรียญความเหรียญสวยๆงามๆเป็นเนื้อทองแดงนะครับ ทั้งสองเหรียญ นะครับเป็นเหรียญเล็กนะครับ แต่ราคาเนี่ยก็ค่อนข้างแรงนะครับ ด้านหลังนี่เป็นยันเหนือดวงทั้งสองเหรียญเลย นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นยันครูของหลวงปู่เลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปนะครับ ด้วยเหรียญในพิธีสองสำเร็จ นะครับ ทั้งสองเหรียญ นะครับ ซึ่งสองเหรียญนี้เนี่ยก็มีเจ้าของแล้วนะครับ พรุ่งนี้ผมก็จะทำการจัดส่งให้เจ้าของ นะครับ ถือโอกาสตอนที่ยังไม่ได้จัดส่งให้เจ้าของนะครับนำมาทำคลิป นำมาให้เพื่อนๆทุกท่านได้รับชมรับฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ